เอ็ง เอ็งทำไมทิ้งเราไปแบบนี้ เอ็ง มาค่ะน้องๆ เปิดคลิปด้วยความสงบนิดนึง เนื่องจากว่าพี่เฟิร์นมีข่าวร้ายมาแจ้ง คือตอนนี้พี่อิงอะไม่อยู่กับพี่เฟิร์นแล้วอะน้องๆ คือแบบ มันเป็นเรื่อง
แล้วใครอยู่ในนี้ครับ
อ้าว จริงเหรอ
<laughs> สะท้อน
พี่อิงก็อยู่กับพี่เฟิร์นนี่แหละแต่ว่าจะบอกก่อนว่าวันนี้นะก็เป็นช่วงปิดเทอมใช่ปะพี่เฟิร์นก็เลยจะพามาสถานที่สถานที่หนึ่งคือพาพี่อิงมาซ้อมตายครับเนื่อง
อ๋อเหรอ ซ้อมตาย
เนื่องจากพี่อิงเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ดูแลสุขภาพเลย เขากินอาหารเยอะแยะมากมาย
อืมโดนอีก
เขาไม่ออกกำลังกาย
อืม
เขานอนดึก มีอย่างเดียวคือเขามีอารมณ์ที่ดีแล้วก็มีเสียงหัวเราะแค่นั้น แต่มันไม่สามารถจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยยืนยาวไปได้น้องๆ พี่เฟิร์นก็เลยอยากจะให้พี่อิงเนี่ยเขามาลองซ้อมตายดูเผื่อเขาจะกลับไปแล้วเขาจะรักชีวิตตัวเองมาก
อ่า
ซึ่งวันนี้เรามาที่ไหนกันพี่อิง
เรามาที่มรณานุสติคาเฟ่
ใช่ค่ะ
หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วพวกเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่ พี่เฟิร์นเคยมาซ้อมตายแล้ว ครั้งนี้พี่เฟิร์นก็เลยอยากให้พี่อิงเนี่ยมาซ้อมตายบ้าง
ใช่
<laughs> ก่อนที่จะไปดูพี่อิงเขาซ้อมตายนะ น้องๆอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูพี่เฟิร์นเป็นครั้งแรกนะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่อิงเขาด้วย เพราะว่าพี่เฟิร์นเนี่ยอยากให้พี่อิงเขาปรับปรุงพฤติกรรมการใช้ชีวิตใหม่นะคะ มาเลยค่ะ
เอาจริงๆแล้วที่นี่เขาเปลี่ยนไปเยอะเราจะไปดูกันว่าเขาเปลี่ยนอะไรไปบ้างแต่บอกได้เลยว่าโหดโหดทั้งนั้นมีด่านการทดสอบจิตใจกันเยอะมากเพราะฉะนั้นคือใครที่ชอบเรื่องความตายไปดูกันครับ
เยอะ อืม ใช่
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
พี่อิงถามก่อน ให้ดูหน้าพี่อิง ซ้อมตายหรือยังพี่อิง
ไม่พร้อมเลยครับ
ไม่พร้อมก็ต้องไปครับพี่อิง เข้าประตูด่านแรกเข้ามาแล้ว สิ่งแรกที่เราจะเจอคืออะไรคะ
อันนี้ที่เราเห็นมาสคอตโครงกระดูกนะคะ ก็คือคุณผัดวัน
อืม
อ่าเขาก็จะมี story ของเขาด้วยค่ะ จะมีคำพูดติดปากเขาที่ว่า ที่ผมนัดทานข้าวกับคุณแม่ไว้ ผมขอเลื่อนไปก่อนนะครับ
อ
อ
แล้วเขาก็เลื่อนื
ืม
ม
ไปเรื่อยๆ จนไม่มีโอกาสได้ทำ
อือหือ
เหมือน station นี้เราก็เลยอยากจะเตือนใจทุกคนที่มาดูว่า ถ้าเกิดเรามีสิ่งไหนที่แบบสำคัญหรือว่าจำเป็นนะคะเราควรรีบทำอย่าเลื่อนไปเรื่อยหรือว่าอย่าผัดวันไปเรื่อยๆ จนเราไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งนั้นนะคะ
ตรงนี้ก็ใหม่
ใหม่มาก
คือเราไม่ได้มาสามปีได้ครับตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดปีนี้เท่าไหร่แล้วฮะสองพันยี่สิบเอ็ดเกือบเกือบสามปีเต็ม
ใช่ ใช่ เฮ้ยคือพี่อิงเขามีศพเฮ้ย
ๆไหนไหนไหน
นี้เรียกว่าเกณฑ์ชีวิตหรือว่า age mile ค่ะ เหมือนปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเปรียบเทียบแบบเกณฑ์น้ำมันใช่ไหมคะแบบถ้าเราเติมเต็มถังเนี่ยเกณฑ์มันก็จะไปอยู่ที่หนึ่งร้อยแต่ถ้าเกิดเราขับรถไปเรื่อยจนน้ำมันหมดเนี่ยเกณฑ์มันก็จะตกไปอยู่ที่ศูนย์
อ
แต่ว่าชีวิตคนืเราเราจะเริ่มกลับกันเนาะเราจะสตาร์ทที่ศูนย์ไปเรื่อยๆ
ม อืม
จนถึงเท่าไหร่ไม่รู้อ่าแต่ว่าจากการวิจัยค่ะพบว่าคนไทยเนี่ยจะมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ปี
ครับ
เราก็ตีเป็น red zone อันนี้ละกันค่ะ
อือ
อืม
อ่าจุดนี้เราก็ดูว่าตอนนี้แบบพี่ๆแบบอายุเท่าไหร่กันแล้ว
หือ
แล้วก็ดูว่าเราอะค่ะยังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่จนกว่าจะถึงอายุเฉลี่ยของคนไทย จุดนี้ก็สามารถถ่ายรูปโดยการยืนตรงนี้แล้วก็พอยต์ไปที่อายุของเราได้ตามตัวอย่างด้านนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ ดูแล้วกันชีวิตเฉลี่ยของคนอ่ะแปดสิบปี
<laughs>
ครับ
แต่บางคนอ่ะถ้าเป็นคนกวนโอะมากเงี้ยอาจจะแบบยี่สิบปีอ่ะเพราะฉะนั้นก็ควรจะทำความดีไงคือชีวิตเราอ่ะ
ตายช้าตายเร็วขึ้นอยู่กับปากด้วยนะครับ
คือชีวิตเราไม่ว่าจะน้องๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ควรที่จะทำความดีทุกวันเพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตเราอ่ะเหลืออีกแค่ไหนเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชาติไหนเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนต้องเจอเหมือนกันก็คือความตายค่ะ
อืม
คำพูดน่ากลัวมาก
เพราะว่า ความตายแบบเป็นสิ่งสากลเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจออะค่ะ
ยังไงก็หนีไม่พ้น
อ่า
ทุกคนน่ะต้องตายกันอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่เราอ่ะจะต้องเตรียมตัวก่อน
อ่า
ใช่
ฝั่งนี้เราก็จะมีพิธีที่แบบเกี่ยวกับการจัดการศพของแต่ละชนชาติมันก็จะแบบ
อ๋อ
มี detail แตกต่างกันไปด้วยเนาะป้ายที่เขียนคำว่า you ค่ะพี่ลองคลิกดู
อ่ะ
เออ
อ่า
จะเป็นอย่างไรนะครับเมื่อคุณเสียชีวิตแล้วคุณมีความเชื่อชีวิตหลังความตายหรือไม่นะครับคุณจะจัดงานศพอย่างไรให้สอดคล้องกับความเชื่อของคุณ
เพราะฉะนั้นงานศพของพี่อิงรับรองครับบุฟเฟ่ปิ้งย่างชัวร์ๆครับ กินไม่อั้นครับแน่นอน
ก่อนที่เราจะเดินไปอะค่ะเดี๋ยวจะให้พี่ๆลองสังเกตข้อความที่อยู่บนป้ายผ้าสีดำอ่าทั้งสองฝั่งนี้ ให้พี่ๆลองอ่านแล้วก็ลองตอบในใจแบบระหว่างเดินไปชมนิทรรศการละกันค่ะ
อ๋อถ้าคุณนะครับเลือกเกิดได้คุณอยากเกิดปีอะไร
เป็นไม่ใช่ปี
ไปต่อ
อยากเกิดเป็นชิสกะครับเอ้ยไม่เอาเกิดเป็นเนสโกะ
หากคุณรู้ข่าวร้ายว่าคนรักของคุณป่วยเป็นโรคร้ายแรงคุณจะทำยังไงให้เขาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผม อะไรที่คุณคิดว่าเสียใจที่สุดในชีวิตแล้วเพราะอะไร
พอน้องๆไม่กด subscribe ให้พี่เนี่ยพี่จะเสียใจที่สุดในชีวิตแล้วเนี่ย
เราเหมือนเราก็ ที่ตอบถามเรื่อยๆ
เดี๋ยวๆนิดนึง
ฮะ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 
ก่อนที่จะไปดูพี่ขอแวะ station นี้หน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
Organ bar ก็คือเขาเอาอวัยวะเทียมมาแช่ให้ดู มีปอด ลำไส้ใหญ่ กระเพาะอาหาร ม้าม หัวใจ ถุงน้ำดี อะไรอย่างเงี้ย
มันจะดูโหดหน่อยๆเหมือนกันนะ
ก็จริงๆทุกๆคนไม่ว่าจะสูงต่ำดำขาวเลยทุกคนอะอวัยวะก็เหมือนเหมือนกันหมด ผ่าท้องออกมาก็มีกันแค่นี้แหละ ก่อนที่เราจะตายเนี่ย เราต้องทำอะไร เราต้องเกิดก่อน จะบอกว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
เราก็ไม่ได้ออกมาเป็นตัวเป็นๆอย่างนี้ก่อนนะ
เออ
เราอยู่ในมดลูกของคุณแม่ของพวกเรา
อ๋อ
อันนี้มีชื่อว่า Birth Experience หรือว่าการเกิดเป็นทุกข์ค่ะ
อืม
อ่ะอันนี้เราก็จะจำลองเป็นเหมือนรูปร่างเป็นเหมือนในมดลูกของคุณแม่เนาะ อันนี้สามารถเข้าไปลองนั่งได้นะคะ
อืม
อ่า มันจะ ให้ความรู้สึกแบบโคลงเคงหรือว่าไม่มั่นคง
ครับ
อ่า เปรียบเสมือนเวลาที่เป็นที่อยู่ของเราอะค่ะ เวลาที่คุณแม่เขาแบบทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเดินยืนนั่งนอนเนี่ย
อืม
เราก็จะแบบได้รับรู้ถึงความรู้สึกเคลื่อนไหวพวกนั้นด้วย ทำให้เราแบบรู้สึกถึงอันตรายที่แบบสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
อืม อื
อ่า
ม
แล้วก็แสงพวกนี้ค่ะ มันจะมีทั้งแสงโทนร้อนแล้วก็โทนเย็นเปรียบเสมือนอุณหภูมิที่เราได้แบบรู้สึกทั้งความร้อนความเย็นที่แบบเปลี่ยนไป bean bag อันนี้มันจะเปรียบเสมือนกับของเหลวที่เราได้สัมผัส อ่า ทั้งน้ำคร่ำหรือว่าน้ำเลือดที่เราได้แบบสัมผัสตอนเราอยู่ในท้องคุณแม่
อืม
เขย่าอ่าแบบสมมติว่าคุณแม่เขาแบบเดินอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ
คุณแม่เล่นเซิร์ฟสเก็ตแม่เล่นเซิร์ฟสเก็ต
คุณแม่
แม่เล่นเซิร์ฟสเก็ต
คุณแม่เล่นทำสเก็ต
อย่า
แม่ แม่อย่าแม่หยุด แม่หยุด แม่แม่แม่ พอแล้วพอแล้ว พี่อยาก พี่อยากจะโตไปมากกว่านี้ละ เมื่อกี้เรา station เกิดแล้วใช่ไหม
ครับ
เราเป็นวัยรุ่นเราก็ข้ามไปเลยเหรอเพราะเราก็วัยรุ่นกันอยู่แล้ว
วัยรุ่นเหรอ
อันนี้นิทรรศการแก่ก็เหมือนเราจะให้ทุกคนที่มาเยี่ยมชมได้แบบได้ทดลองเป็นคนแก่ค่ะ
เป็นไงคะ
ครับ
เราก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ก็คืออย่างเช่นเสื้อถ่วงน้ำหนัก จะทำให้ร่างกายแบบดูหนักขึ้น
โหหนักมากครับ
จริงๆไปกินบุฟเฟ่ก็หนักอยู่นะอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
จริงเหรอ
ไม่ต้องใส่พี่อิงนี่โคตรหนักเลยสิถ้างั้นจากคนกลายเป็นแมมมอธ
สบาย
สบายอยู่นะ
ครับ
สบายสบาย
อ่าอันนี้จะเป็นที่ถ่วงข้อมือ
เฮ้ย มาด้วยเสียงมาด้วย
รู้สึกเอ้ยเอ้ยทำไมแบบพอนี้มันต้องตัวงออ่ะ
ไปด้วยดิแขนแขนอย่างเงี้ยเออ
แขน
มันตา ตายืนแล้วกันนะอย่า
นี่ไงเป็นตายายไง
ตานั่งเหอะยายไม่นั่งละมันนั่งไม่ได้อ่ะ
นั่งไม่ได้ครับ นั่งไม่ได้ติด
มันนั่งไม่ลงอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นคุณตาคุณยายเขายืนอยู่อ่ะอย่าลุกให้แก
ที่นอนไปเลย
อ่า
นั่งเลยแกนั่งยาก
ไม่ใช่
สรุปให้ง่ายๆเลยนะเวลาแบบคุณตาคุณยายที่บ้านเราอ่ะถ้าเกิดว่าท่านทำอะไรงกงกเงินเงินหรือแบบทำให้เหอะเพราะว่า
ทำให้เรา
มันเนี่ยคือที่เห็นเห็นคือมันมองไม่เห็นน่ะแบบพอเนี่ยจ้าอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นจริงๆเมตตาแก่เด็กสตรีคนชราเถอะ
อ่า
เออใช่
น้องๆอ่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
เออใครชั่ว รู้สึกว่าโลกใบนี้มันมันดีอย่างเงี้ยนี่เองอ่ะ
โอ้แต่ตอนนี้ร่างกายดูเคลื่อนไหวยากมากเลยฮะ
อ่าใช่ค่ะ
เพราะว่าหนักจริงครับหนักจริงครับน้องเฟิร์ส
<laughs> ในผู้สูงอายุค่ะเขาจะแบบมีมุมมองการมองที่เห็นที่แคบลง
อืม
แล้วก็ในบางรายเขาจะมีการจำแนกสีที่ผิดเพี้ยนด้วยเราก็เลยเป็นสาเหตุที่เราไม่อยากให้ผู้สูงอายุขับรถเพราะว่าเขาอาจจะจำแนกสีไฟจราจรได้แบบไม่เหมือนเดิมเลย
อืม
ทัศนวิสัยหรือว่าอุบัติเหตุก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม
ใช่
อ่าใช่ค่ะ
เอาละฮะ
อันนี้เหมือนจะให้เราแบบลองจินตนาการดูว่าวันหนึ่งเราเกิดป่วยกระทันหันแล้วแบบต้องเข้าโรงพยาบาลอ่ะไม่สามารถออกไปแบบไปทำงานหรือว่าทำกิจวัตรประจำวันได้มันจะเป็นคล้ายๆกับพินัยกรรมชีวิตอะค่ะ
อืม
ข้างในมันก็จะเหมือน บอกเกี่ยวกับความต้องการในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายของเราในช่วงสุดท้ายของชีวิต
ซ้อมไหมคะซ้อมให้พี่อิงนอนได้ไหม
อ๋อได้ได้ครับ
ไหนๆก็พี่อิงอ่ะ
คือรอบนี้เป็นพี่หมดเลยเหรอฮะ
ใช่เพราะว่า
ป่วยเป็นอะไรครับเนี่ย
เบาเบาเบาหวาน
เบาหวิวเบาหวิวไม่ใช่เบาหวาน
เบาวิวเบาวิว อ๋อเบาวิวอ่ะ
เอานะครับ
อ่า
คนไข้คะ
ครับ
นอนเลยค่ะนอนเลยค่ะคนไข้
อันนี้ที่วางคอมเหรอครับ
ใช่
ไม่ใช่
นึกว่าให้ทำงานตอนอยู่แบบเฝ้าไข้เลย
อ่ะ นี่เป็นจริงหรือว่าซ้อมอ๋อเหรอ
อ๋อ นึกว่าต้องป่วยจริงคือถ้าสมมุติว่ามีกลิ่นโรงพยาบาลนะจะน่ากลัวมากเลยแต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยมันพาหลอนแล้วนะเพราะมองขึ้นไปเป็นเลือดเป็นสายน้ำเกลือแล้วก็แบบก็เออแปลกๆว่ะ
อืม
เนี่ยเตียงสีเขียวอะไรเงี้ยถ้าไงพาไปโรงพยาบาลที่เตียงสีไม่เขียวนะ
ขึ้นมา
เสร็จแล้วเหรอ
อ่าขึ้นมาแล้วก็จะมีให้เขียนค่ะอยากให้จัดการร่างกายและศพยังไง
ครับ <laughs> สรุปตายนะครับเคสนี้ตายนะครับผม
ตาเอ้ามันก็แอดคนเรามันต้องถึงวาระสุดท้าย
นี่ไงเป็นสมุดประใจใช่
พี่ขอแบบเรียบง่ายแล้วกันครับผมเอออาหารสำหรับแขกขอเป็นเป็นบะหมี่แห้งที่เออเออหมู่บ้านเมืองทองสองพัฒนาการ <laughs> ถ้าพี่ตายนะพี่บอกพี่เฟิร์นตอนนี้เลยนะง่ายๆครับอย่ายิ่งใหญ่นักเก็บเงินไว้เผื่อลูกเผื่อหลานดีกว่าครับ
ต้องทำเดี๋ยวพี่สัญญาว่าพี่จะทำคลิปให้น้องๆดูวันที่พี่อิงตาย
สัญญาอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> โอเค
การตายเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ห้องต่อไปได้เลยค่ะ
นี่ยังไม่จบนี่คือเจ็บไง
นี่เจ็บเฉยๆ
อัน
เจ็บ
นะฮะ
นี้เจ็บ
นี่เจ็บนี่เจ็บ
แต่เราเขียนไว้ก่อนนะเผื่อเราจะต้อง
เฉยๆอ่
พี่อิง
ตาย
า
ยังไม่เจ็บอ่ะต้องเอออย่างนี้ป่ะ
อย่างเงี้ยครับ
และก็มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนเลี่ยงไม่ได้ อาจจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ นั่นก็คือ
ผมนั่นเองครับทำไฮไลท์สีทอง
ไม่ใช่ความตาย
ก็คือการทดลองตายก่อนตายจริงของเรานั่นเอง
อื
ครับ
ม
ก็คือเราจะให้คนที่เข้ามาชมค่ะ
นั่นๆ
ลองเข้าไปนอนในโรงอ่าแล้วก็เหมือนให้ลองคิดว่า ถ้าอันเนี้ยมันแบบเป็นลมหายใจสุดท้ายของชีวิตแล้วเราจะคิดถึงสิ่งนั้นหรือว่ามีอะไรที่แบบอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำอีกหรือเปล่าอย่างเช่น
อืม
มีใครที่แบบเราค้างคาใจแล้วแบบยังไม่ได้ขอโทษเขาหรือแบบอยากอยากไปเจอเขาอะไรอย่างนี้ไหมอาจจะแบบปล่อยความคิดอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะอยู่กับตัวเองสัก
อื ม
ครับ
สามนาที
สามทีได้เลยครับ
สามนาทีค่ะเราก็จะแบบปิดฝาโลงอ่ะ
พิง
ได้ครับ
พอครบสามนาทีปุ๊บให้พี่ขึ้นมาเขียนอันนี้ค่ะ เรียกว่าสมุดปฏิญาณหรือว่า The Vow Book อ่ะให้เขียนแบบความตั้งใจที่แบบอยากจะทำหลังจากขึ้นจากโลงศพ
อืม
อันนี้มันก็เปรียบเสมือนแบบอ่ะเราเกิดใหม่แล้วเราแบบ
ครับ
มีอะไรที่แบบเราอยากจะทำหรือแบบทำตัวให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เขียนลงไปในนี้ได้
อืม
อ่ะแล้วก็การเขียนในนี้มันก็จะเป็นเหมือนการส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนที่มาอ่านทีหลังด้วยค่ะ
อื
อ่าอันนี้พร้อมจะแบบทดลองเลยไหมคะ
ม พร้อมตายหรือยังพี่อิง
จริงๆไม่ค่อยพร้อมแต่ว่าได้ครับ
<laughs>
ไม่แน่หรอกเอาจริงๆมันต้องลอง
ไม่น่ากลัวค่ะ
เธอเธอมา
เออขยับขยับมาอีกได้ค่ะ
จะ เอาให้พอดีเอาให้เอาให้สบาย
อ่า
ไม่ลดน้ำศพหน่อยเหรอครับ
<laughs>
อันนี้เอาออกอ่ะ
โอเค
เรากลับบ้านเรากลับ อิง กินข้าว ทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะต้องสั่งโรงติดแอร์ให้พี่อิงเขาแล้วแหละพี่อิงเป็นไง
รู้สึกหายใจกระตุก
กระตุกยังไงมั่งอ่ะอ่ะเป็นไง
หืม
มันหายใจอย่างเงี้ย
จะร้องไห้เหรอกลัวเหรอ
ไม่กลัวครับ
มันเป็นไง
หายใจไม่ออก
อืม มันอึดอัดนะ
คือจะเปิดโรงมาร้อนมาก
เฮ้ยแต่แต่ตอนที่พี่หลับอ่ะ
อ๋อหลับบอก
เมื่อกี้พี่หลับ
โอ๊ย
เฮ้ยทำไมก็หลับตาย
เมื่อคืนถึงตีสี่ไงฮะเรามีงานไงเมื่อวานนะ
โอเคนะไงก็ถือว่าหลับตายแล้ว
มันสบายนะในโรงฮะ
<laughs> จริงเหรอ
จริงๆพี่เป็นคนนอนอย่างเงี้ยทุกคืน
ยังไงอะ
พี่เป็นคนนอนไม่พลิกเลยครับน้องเฟิร์สจริงๆฮะไม่พลิกไม่งอกด้วย
แล้วไม่แบบรู้สึกแบบ รู้สึกกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
เฉยๆหรอ
เฉย
กลับออกออกจากโรงมาแล้วจะรู้สึก
ๆไม่ได้พูดเพื่อเก่งนะแต่
รักษาสุขภาพอะไรเพิ่มมากขึ้นปะ
เออเดี๋ยวนะฮะเราจะสัมภาษณ์กันอย่างนี้จริงๆเหรอครับโอเค
ใช่ใช่ รักษาสุขภาพอะไรมากขึ้นไหม
อยากตอบในสมุดนั้นว่าพี่อยากจะทำให้สังคมอ่ะมันมีประโยชน์มากกว่านี้
โดยการ
กินโชว์ครับ <laughs> ไม่ใช่ดิครับคือพวกเราเป็นเป็นคนติดมีมีผู้ติดตามใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือเราควรจะแบบ ควรจะต้องทำอะไรให้มันมีประโยชน์กับสังคมมากขึ้นกว่านี้อีกถามว่าตอนนี้ก็พอไหมพอแต่อยากมากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าตายไปแล้วก็อาจจะไม่มีคนคิดอย่างเราไงเออตอนนี้ขอเออมูลนิธิช่วยกันอุ้มหน่อยครับ
ช่วยกันดู
คือตอนนี้เหน็บกินไปหมดเลยครับ
เป็นคาเฟ่ที่ดีมากมาได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่
เนาะ
ใช่
มาได้เลยปิดเทอมเนี่ยช่วงเนี้ยมาได้
พี่เพิ่มมาได้เลย
ใส่แมสใส่อะไรมาด้วยอืมก็นะคะถ้าน้องๆนะคะคนไหนนะคะอยากจะมานะช่วงนี้เป็นกิจกรรมช่วงปิดเทอมพอดีนะก็ใส่แมสใส่อุปกรณ์ป้องกันเจลแอลกอฮอล์มาให้ดีนะคะ
ใช่ ใช่ครับ อ่าฮะ
ที่นี่เราต้องเดินมาทางมาที่ไหนให้พี่อธิบายทางสิ
จริงๆเอ่อตรงนี้นะครับง่ายๆเลยคือรถไฟฟ้าสถานีอารีนะครับผมที่นี่เขาจะมีเครื่องดื่มเจ๋งๆอยู่ด้วย
ก็คือเข้ามาเนี่ยจะต้องเสียค่าบัตรเข้ามาเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยคือเข้ามาก็จะได้ความรู้ได้ข้อคิดมากมายเลยแล้วก็เปิด
ใช่ครับ ครับ ได้สติด้วยได้สติ
เปิดทุกวันเลยนะก็คือตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นแต่เมื่อกี้น้องเฟิร์สบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเยอะเงี้ยก็เลทได้ถึงหนึ่งทุ่มนะคะแต่ถ้าเยอะจริงๆก็สองวัน
ครับ ครับ สองวันสองวันสองคืนนอนกันได้เลยเตรียมเสื้อมา
พูดพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเอาละค่ะถ้าชอบนะอย่าลืมอย่าลืมมานะคะกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายมีอาหารมีเครื่องดื่มอะไรให้กินด้วยเนาะ
หยอกหยอก มรณานุสติคาเฟ่ครับผมไปกันก่อนและไปกันก่อนเลยครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย